สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเพิ่ม Standard Tolerance ลงในโปรแกรม Polyworks นะครับ มีลูกค้าหลายท่านถามมานะครับ เริ่มต้นถ้าเราเลือกวงกลมนะครับ แล้วก็ไปที่หน้าไอคอนหน้าต่าง Geometry Control แล้วเราต้องการเปลี่ยนค่า Tolerance นะครับ เราก็คลิกตรง Tolerance ด้านหลัง ตรงนี้นะครับจะมีเป็น Assign Tolerance อยู่นะครับ สังเกตดูว่านี่คือ Standard ของโปรแกรมที่ให้มาอยู่เท่านี้นะครับ ซึ่งเราจะต้องเสียเวลาพิมพ์ลงไปใหม่ เพื่อที่จะใช้ให้ตรงกับ Drawing ที่ต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเพิ่มเติมได้ โดยการไปที่ Tool Option หรือรูป Option ฟันเฟืองก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ไปที่ Object ติ๊กเครื่องหมายบวกมาครับ แล้วเลือกคำว่า tolerance ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถ new เข้าไปได้ ผมต้องการเพิ่ม 0.2 เข้าไป 0.2 โอเคนะครับ หลังจากนั้นตรงนี้ผมก็ใส่เลยครับ up tolerance นะครับ ก็คือ 0.2 อันนี้ผมก็ใส่เป็น 0.2 เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลบ 0.2 ตรงนี้ก็เป็นลบ 0.2 ครับ ในกรณีที่เราบอกว่าข้างใดข้างมีค่าบวกค่าเดียวหรือค่าลบค่าเดียวเราก็สามารถใส่ได้นะครับบวกบวกลบลบอะไรประมาณนี้นะครับ ช่องได้เตรียมไว้ให้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ apply แล้วก็ตอบโอเคไปครับ ต่อไปเราต้องการจะใส่ใช้เราคลิกนี้นะครับ คลิกนี่ก็จะเห็นว่า 0.2 เข้ามาอยู่ในเป็น Standard Tolerance เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เอง ก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์นะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนพร้อมกันทีเดียวก็เลือกกลุ่มพร้อมกันทีเดียวทั้งหมด แล้วก็รูปประแจด้านหลังนะครับ แล้วก็เลือกเป็น assign tolerance นะครับ เลือกเป็น 0.2 ที่เราเพิ่งใส่ไป โอเคครับ แค่นี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยน tolerance ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ง่ายดายนะครับ ขอบคุณครับ หากมีคำถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อด้านล่างได้นะครับ ตามเบอร์โทร